ชาวเน็ตแห่เตือนลิเดียและแมทธิวถอดหน้ากากตอนออกกำลังกาย เรียกว่ากลับมาฟิตอีกครั้งครับสำหรับสาวลีเดีย ศรัณย์รัชต์กับสามีหนุ่มอย่างแมทธิวดีนครับที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นได้เข้ารับการรักษาตัวเป็นระยะเวลา1เดือนเต็มๆหลังตรวจพบเชื้อโควิด -19 โดยล่าสุดวันนี้ครับสาวลีเดียนั้นก็ได้เผยคลิปและภาพขณะออกกำลังกายพร้อมกับสามีโดยระบุข้อความว่า วันนี้ก็เป็นวันที่57แล้วนับจากวันที่ตรวจพบเชื้อโควิดเป็นบวกวันแรก หลังจากที่พักฟื้นกันมาระยะหนึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มฟื้นฟูปอดกันเบาๆแล้วค่ะแฮชแท็กวิ่ง15นาทีสั้นๆจ้าแฮชแท็กวิ่ง1นาทีพัก2นาที5เซตจบแฮชแท็กมาร์คยังไม่กล้าถอดเพราะเป็นห่วงคนรอบข้างจ้าซึ่งในคลิปและภาพนั้นครับทั้งคู่ก็ได้ใส่หน้ากากอนามัยขณะออกกำลังกายเลยทำให้ชาวเน็ตนั้นครับเข้ามาคอมเมนต์ท้วงติงว่าควรถอดเพราะเนื่องจากว่ากรมอนามัยได้ออกมาเตือนว่าการสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยขณะออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอโดยเฉพาะหน้ากาก N95 ที่ป้องกันอนุภาคขนาดเล็กได้มากกว่าหน้ากากอนามัย ก็จะยิ่งทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาจากร่างกายสะสมอยู่ในหน้ากาก มีโอกาสที่จะหายใจไม่ทันได้ ด้านสาวลีเดียเองนะครับก็ได้แจ้งว่าอยากใส่มาร์กไว้ก่อนเพราะยังกลัวการแพร่เชื้อถึงแม้ว่าไวรัสโคโรนาจะตายหมดแล้วก็ตามค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ